เงาในหอสมุดตำนานลี้ลับแห่งทุ่งข้าว ท่ามกลางทุ่งข้าวเขียวขจี มีหอสมุดเก่าแก่ซ่อนตัวอยู่ว่ากันว่า ณ ระเบียงแห่งนั้น มีเงาของผู้หญิงปรากฏให้เห็นในยามค่ำคืนเรื่องราวความรักความสูญเสียและคำสาปแช่ง กำลังรอคอยการเปิดเผย คืนแรกที่หอสมุด พัดเดินทางมาถึงหอสมุดเก่าแก่ในยามพลบค่ำ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องทุ่งข้าวเป็นสีทองอร่ามก่อนจะค่อยๆ จางหายไปกับความมืดที่คืบคลานเข้ามาหอสมุดตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ราวกับเกาะที่ถูกทิ้งร้างความเงียบสงบปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งข้าวเป็นระยะพัดลงจากรถโดยสารประจำทาง พร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่และความรู้สึกประหลาดที่บอกไม่ถูก เขาเคยเห็นภาพหอสมุดแห่งนี้จากอินเทอร์เน็ต แต่ของจริงกลับดูเก่าแก่และน่าเกรงขามกว่าที่คิดไว้มากนัก ตัวอาคารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง หลังคาสูงชันหน้าต่างแคบยาวเรียงรายอยู่ตามผนัง ภายนอกดูเหมือนจะได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่อาจซ่อนร่องรอยของกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปได้พัดสูดสูดหายใจเข้าลึกๆ พยายามรวบรวมสติและความกล้า เขาเดินทางมาที่นี่เพื่อทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านของทุ่งข้าวแห่งนี้ หอสมุดแห่งนี้เป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่เขาต้องพึ่งพา แต่บรรยากาศวังเวงรอบข้างก็ทำให้เขารู้สึกหวั่นใจอย่างประหลาด เขาก้าวเท้าเดินไปตามทางเดินเล็กๆ ที่ทอดไปยังประตูทางเข้าหอสมุด เมื่อใกล้ถึงประตู ภัทรสังเกตเห็นป้ายไม้เก่าๆแขวนอยู่ มีข้อความเขียนด้วยลายมือที่อ่านยากกว่า หอสมุดทุ่งข้าวยินดีต้อนรับ พัดผลักประตูไม้หนักๆเข้าไป ข้างในมืดสนิทและอบอวลไปด้วยกลิ่นอับชื้นของหนังสือเก่า ภัทรหยิบไฟฉายจากกระเป๋าขึ้นมาส่องสำรวจรอบบริเวณโต๊ะ เก้าอี้ และชั้นหนังสือไม้เรียงรายอยู่เต็มห้อง มีฝุ่นเกาะหนาเตอะราวกับไม่มีใครเข้ามาทำความสะอาดเป็นเวลานาน อภัทรเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า เขากวาดสายตามองหาใครสักคน แต่ก็ไม่พบใครเลย ภัทรตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องสมุดมองหาแสงสว่าง หรือใครสักคนที่พอจะให้ข้อมูลได้ เขาเดินผ่านชั้นหนังสือสูงสูงที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าแก่ปกสีน้ำตาลและดำสันปกซีดจาง ชื่อหนังสือบางเล่มเลือนรางจนแทบมองไม่เห็นพัดพยายามอ่านชื่อหนังสือเหล่านั้น แต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาโบราณที่เขาไม่คุ้นเคย ขณะที่ภัทรกำลังเดินสำรวจอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในความมืด เสียงนั้นเบามากจนแทบไม่ได้ยินมพทอหยุดเดินและตั้งใจฟัง เสียงกระซิบนั้นดังมาจากทางด้านหลังของเขา เขาหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบใครพัดคิดว่าเขาอาจจะหูแว่วไปเอง เพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เขาจึงตัดสินใจเดินต่อไป แต่เสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ดังและชัดเจนกว่าเดิม พัททอได้ยินเสียงกระซิบนั้นพูดว่า อย่าเข้ามา พัทรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารีบหันหลังกลับไปมองอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่พบใครพัดเริ่มรู้สึกกลัว เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาได้ยินนั้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการของเขาเอง พัดเดินเร็วขึ้นหวังจะหาทางออกจากห้องสมุดแห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทาง ห้องสมุดแห่งนี้ดูเหมือนจะกว้างใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้มากนัก พัดเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ในขณะที่พัดกำลังหมดหวังอยู่นั่นเอง เขาก็เห็นแสงสว่างลอดออกมาจากห้องห้องหนึ่ง พัดรีบเดินตรงไปยังห้องนั้นทันที เมื่อเข้าไปในห้อง พัดก็พบว่าห้องนั้นเป็นห้องอ่านหนังสือขนาดใหญ่มีโต๊ะ เก้าอี้ และโคมไฟตั้งเรียงรายอยู่เต็มห้อง แสงสว่างจากโคมไฟทำให้พัดรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยขึ้นมาบ้าง พัทรนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่งและถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เขาคิดว่าเขาปลอดภัยแล้วอย่างน้อยก็ในห้องนี้พัทมองไปรอบๆห้อง และสังเกตเห็นว่ามีหนังสือวางอยู่บนโต๊ะหลายเล่ม หนังสือเหล่านั้นเป็นหนังสือเก่าแก่ที่มีปกหนังสีน้ำตาลเข้ม พัทหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิดดู พบว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านของทุ่งข้าวแห่งนี้ พัทเริ่มอ่านหนังสือเล่มนั้นอย่างตั้งใจ เขาต้องการที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์ของเขาให้ได้มากที่สุด ขณะที่พระไทยกำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มบนระเบียงด้านนอกหน้าต่างพัดเงยหน้าขึ้นมอง เงาตะคุ่มนั้นเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง สวมชุดไทยโบราณสีขาวผมยาวสลวย พัดจ้องมองร่างนั้นด้วยความตกตะลึง เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงภาพหลอน อภัทพยายามเพ่งมองร่างนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปกับความมืด พัทรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินไปยังหน้าต่าง เขาเปิดหน้าต่างออกและมองออกไปยังระเบียง แต่ก็ไม่พบใครพัดยืนอยู่ที่หน้าต่างครู่หนึ่ง พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาได้เห็น เขาไม่รู้ว่าร่างนั้นเป็นใคร หรือว่าเธอต้องการอะไรจากเขา แต่เขารู้สึกได้อย่างหนึ่งว่า คืนแรกที่หอสมุดแห่งนี้จะไม่ใช่คืนที่เงียบสงบอย่างแน่นอน ความกลัวและความสงสัยเริ่มกัดกินจิตใจของพัด เขาไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรต่อไป แต่เขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม แม่หญิงจันอาจจะปรากฏตัวอีกครั้ง และครั้งนี้เธออาจจะมาพร้อมกับความลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้ทุ่งข้าวแห่งนี้ ตำนานแห่งทุ่งข้าว พัฒนั่งลงบนพื้นไม้ขัดมันในหอสมุดเก่าแก่แสงแดดยามบ่ายลอยลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ส่องกระทบฝุ่นละอองที่ลอยคว้างในอากาศ เขาพลิกหน้าสมุดบันทึกเก่าแก่ที่พบในลิ้นชักลับ มันมีชื่อเขียนด้วยลายมือบนบรรจงว่าบันทึกของจัน กระดาษสีเหลืองซีดกรอบตามกาลเวลา บ่งบอกถึงอายุที่ยาวนาน พัดเปิดอ่านหน้าแรกด้วยความระมัดระวัง ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีดำสนิท เล่าถึงชีวิตอันสงบสุขของแม่หญิงจันในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งข้าวอันกว้างใหญ่ เธอเป็นธิดาของเจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่ง ได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างดี มีความงดงามทั้งกายและใจ เป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน แม่หญิงจันมีความสุขกับการใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยเหลือชาวนาเกี่ยวข้าวทำบุญตักบาตร และอ่านบทกวีที่เธอชื่นชอบในบันทึก แม่หญิงจันเล่าถึงความรักที่เบ่งบานระหว่างเธอกับทิว ชายหนุ่มชาวนาผู้มีน้ำใจงาม ทั้งสองพบรักกันในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ความรักของพวกเขาเริ่มต้นจากความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันทิวเป็นคนขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์และรักในผืนดินที่เขาทำกินแม่หญิงจันชื่นชมในความดีของทิว และตกหลุมรักในความเรียบง่ายของเขา ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันในทุ่งข้าว เรียนรู้ซึ่งกันและกันและวาดฝันถึงอนาคตที่สดใสร่วมกัน แต่ความรักของพวกเขากลับถูกขัดขวางด้วยฐานะทางสังคมที่แตกต่างกัน พ่อของแม่หญิงจันไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการให้เธอแต่งงานกับขุนนางผู้มั่งคั่ง เพื่อเสริมสร้างอำนาจและเกียรติยศของวงตระกูลแม่หญิงจันเสียใจเป็นอย่างมาก เธอพยายามอ้อนวอนขอความเห็นใจจากบิดา แต่ก็ไม่เป็นผล บิดาของเธอยืนกรานที่จะให้เธอแต่งงานกับขุนนางผู้นั้น ชาวบ้านเล่าขานถึงตำนานความรักของแม่หญิงจันและทิวสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน บ้างก็ว่าแม่หญิงจันตรอมใจตาย หลังจากถูกบังคับให้แต่งงานกับขุนนาง บ้างก็ว่าเธอหนีตามทิวไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในป่าลึก แต่ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันคือความรักของพวกเขายิ่งใหญ่และน่าเศร้า อภัทเงยหน้าจากสมุดบันทึกถอนหายใจออกมาเบาๆ เรื่องราวความรักของแม่หญิงจันทร์ทำให้เขารู้สึกเศร้าใจอย่างประหลาด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวนี้มากขนาดนี้คืนนั้น พัดฝันเห็นแม่หญิงจันทร์ในชุดไทยโบราณสีขาวบริสุทธิ์ เธอยืนอยู่กลางทุ่งข้าวที่เต็มไปด้วยดอกบัว ดวงตาของเธอเศร้าสร้อย แต่ก็ยังคงมีความงดงามอย่างน่าประทับใจ เธอเอื้อมมือมาหาพัด ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง พัดสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจของเขาเต้นแรง เขาไม่สามารถลืมภาพแม่หญิงจันทร์ในฝันได้เลยเช้าวันต่อมา พัดพัดตัดสินใจออกสำรวจบริเวณรอบๆหอสมุด เขาเดินไปตามเส้นทางเล็กๆ ที่นำไปสู่ทุ่งข้าวอันกว้างใหญ่ที่นั่น เขาได้พบกับคุณยายมาลี ชาวบ้านอาวุโสที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เกิด คุณยายมาลีเล่าให้พัดฟังถึงตำนานความรักของแม่หญิงจันทร์ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย เธอเล่าว่าแม่หญิงจันทร์เป็นคนดีมีเมตตาและเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน คุณยายมาลียังเล่าถึงเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับหอสมุดหลังนี้ ว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีเสียงเพลงไทยโบราณดังแว่วมาจากหอสมุด และบางครั้งก็มีคนเห็นเงาของแม่หญิงจันทร์เดินวนเวียนอยู่รอบๆ พัดฟังเรื่องราวของคุณยายมาลีด้วยความสนใจ เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงเขากับแม่หญิงจันทร์ และเขาจะต้องค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานนี้ให้ได้ เงาระเบียง เงาระเบียงปรากฏให้เห็นบ่อยครั้งขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา พัทรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องแม้ในยามกลางวันแสกๆ ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาจากที่ไหนสักแห่งในหอสมุดเก่าแก่แห่งนี้ในยามค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์สาดส่อง พัดจึงตัดสินใจเฝ้าสังเกตระเบียงห้องสมุด เขานั่งซ่อนตัวอยู่หลังชั้นหนังสือสูงใหญ่ คอยสังเกตการความเคลื่อนไหวใดๆ ที่อาจเกิดขึ้นใจหนึ่งก็หวาดหวั่น แต่อีกใจก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาอยากรู้ว่าเงาที่ปรากฏนั้นคืออะไร หรือเป็นใครกันแน่ คืนนี้อากาศค่อนข้างเย็น ภัทรสวมเสื้อคลุมหนาเพื่อคลายความหนาว เขานั่งนิ่งอยู่กับที่นานหลายชั่วโมง จนกระทั่งเข็มนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน แสงจันทร์ส่องสว่างเต็มที่ และแล้วเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นบนระเบียงอย่างช้าๆเงาดูโปร่งแสง ราวกับทำจากสายลมแสงจันทร์ลอดผ่านร่างนั้นไปได้อย่างง่ายดายพัทธกลั้นหายใจ มองดูเงาด้วยความตื่นเต้นระคนหวาดกลัว เงาของผู้หญิงนั้นยืนอยู่บนระเบียง มองไปยังทุ่งข้าวที่ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา เธออยู่ในชุดไทยโบราณ ผมยาวสยาย ใบหน้าเศร้าสร้อย พัดตัดสินใจลุกขึ้นยืน เขาเดินออกจากที่ซ่อนตัวอย่างช้าๆ พยายามไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวน เงาบนระเบียงยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ พัดเดินเข้าไปใกล้ระเบียงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขายืนอยู่ห่างจากเงาเพียงไม่กี่ก้าว คุณคุณคือใครครับ พัดเอ่ยถามด้วยเสียงแผ่วเบา เงาของผู้หญิงหันมามองพัด ดวงตาของเธอเศร้าสร้อยอย่างมาก ราวกับกำลังแบกรับความทุกข์ทรมานมาอย่างยาวนาน เงาไม่ตอบคำถามของพัด แต่กลับยกมือขึ้นชี้ไปยังทุ่งข้าวเบื้องหน้า นิ้วเรียวยาวของเธอชี้ไปยังจุดจุดหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป พัทธพยายามมองตามทิศทางที่เงาชี้ แต่เขามองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิดและความว่างเปล่าตรงนั้น มีอะไรหรอครับ พัดเอ่ยถามอีกครั้ง เงายังคงชี้อยู่ที่เดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ พัทรู้สึกสับสนและงุนงง เขาไม่เข้าใจว่าเงาต้องการจะสื่ออะไรทันใดนั้น เงาก็เริ่มสั่นเทา ร่างกายของเธอกระเพื่อมราวกับผิวน้ำที่ถูกลมพัดจากนั้นเธอก็เริ่มพูด แต่ไม่ใช่เป็นคำพูดที่ชัดเจน เป็นเพียงเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและสั่นเครือ ภัทรพยายามตั้งใจฟัง แต่เขาก็ไม่สามารถจับใจความใดๆ ได้เลยเสียงนั้นเหมือนเสียงร้องไห้ เสียงคร่ำครวญ และเสียงขอความช่วยเหลือรวมกัน พัดรู้สึกสงสารเงาผู้หญิงคนนี้อย่างจับใจ เขาอยากจะช่วยเหลือเธอ แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เงาค่อยๆจางหายไปทีละน้อย จนกระทั่งหายไปในที่สุด เหลือเพียงความว่างเปล่าบนระเบียงพัดยืนอยู่ที่เดิม มองไปยังทุ่งข้าวเบื้องหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความสงสัยความเศร้า และความหวัง เขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเบื้องหลังเงาปริศนานี้ เขาเชื่อว่าเงาผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะสื่อสารบางอย่างกับเขา และเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ วันรุ่งขึ้นพัดเริ่มค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของหอสมุดและตระกูลผู้สร้าง เขาใช้เวลาทั้งวันในการอ่านเอกสารเก่าแก่แผนผัง และบันทึกต่างๆในที่สุด เขาก็ได้พบเบาะแสบางอย่างที่น่าสนใจ มีบันทึกเกี่ยวกับแม่หญิงจันทร์ หญิงสาวผู้เป็นธิดาของเจ้าของที่ดินในสมัยโบราณ แม่หญิงจันทร์เป็นที่เลื่องลือในเรื่องความงามและความใจดี แต่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อหลายร้อยปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ พัทยังพบข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องประดับโบราณที่แม่หญิงจันมักสวมใส่ เป็นสร้อยคอที่ทำจากหยกและทองคำ มีจี้รูปพระจันทร์เสี้ยวประดับอยู่ พัทจำได้ว่าเงาระเบียงสวมชุดไทยโบราณ และอาจเป็นไปได้ว่าเธอคือแม่หญิงจันทร์ พัทตัดสินใจที่จะค้นหาเครื่องประดับชิ้นนี้ เขาเชื่อว่ามันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการหายตัวไปของแม่หญิงจันทร์ พัทเริ่มค้นหาทั่วหอสมุด เขารื้อค้นลิ้นชักตู้และกล่องเก่าๆทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งเขาพบกล่องไม้เก่าแก่ที่ซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือ กล่องถูกล็อกอย่างแน่นหนา พัดใช้เครื่องมือเปิดกล่องอย่างระมัดระวัง เมื่อเปิดกล่องออก เขาก็พบกับสิ่งที่เขาตามหาสร้อยคอหยก และทองคำที่มีจี้รูปพระจันทร์เสี้ยว พัดถือสร้อยคอไว้ในมือ เขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเครื่องประดับชิ้นนี้ เขามั่นใจว่าสร้อยคอชิ้นนี้เป็นของแม่หญิงจันทร์และมันจะนำเขาไปสู่ความจริง คำสาปแห่งความรัก พัดไล่สายตาไปตามสันหนังสือเก่าแก่ในหอสมุด แสงตะวันยามบ่ายสาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ทำให้ฝุ่นละอองที่ลอยคว้างดูราวกับผงทองคำ แต่ความงามนั้นกลับไม่ได้ช่วยให้พัดรู้สึกดีขึ้นเลย เขายังคงรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านออกมาจากบริเวณนี้ ราวกับมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เขาพยายามเพ่งสมาธิไปยังกองเอกสารที่พบเมื่อวาน เอกสารเหล่านั้นบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างแม่หญิงจันทร์และขุนพิพัฒน์ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ บันทึกการใช้จ่ายที่ผิดปกติในช่วงเวลาที่แม่หญิงจันทร์เสียชีวิต มีการเบิกเงินจำนวนมากอย่างลับๆ ราวกับต้องการปกปิดอะไรบางอย่าง พัดเปิดหน้ากระดาษต่อไปพบจดหมายฉบับหนึ่งที่ไม่ได้ถูกส่งออก มันถูกเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทา เนื้อความในจดหมายเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม่หญิงจันเขียนถึงเพื่อนสนิทของเธอ เล่าถึงความเปลี่ยนแปลงไปของขุนพิพัฒน์ที่เริ่มมีท่าทีเย็นชาและห่างเหิน เธอรู้สึกเหมือนถูกสะกดรอยตาม และกลัวว่าจะมีอันตรายถึงชีวิตทันใดนั้นเอง อุณหภูมิในห้องก็หวบลง พัดขนลุกซู่ เขาเงยหน้าขึ้นและต้องตกตะลึง เมื่อเห็นร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดไทยโบราณยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของเธอเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมยาวสลวยของเธอปลิวไสวราวกับต้องลม ทั้งที่ในห้องไม่มีลมพัด พัดรู้ได้ทันทีว่าเธอคือแม่หญิงจันทร์ วิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหอสมุดแห่งนี้ เธอมองมาที่พัดด้วยแววตาขอความช่วยเหลือ อภัทกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขารู้สึกกลัว แต่ก็รู้สึกสงสารจับใจ เขาตัดสินใจที่จะพูดออกไปแม่หญิงจันทร์ข้าจะช่วยท่าน แม่หญิงจันค่อยๆขยับเข้ามาใกล้พัดแสงสลัวจากร่างของเธอกระทบกับใบหน้าของพัด ทำให้เขาสังเกตเห็นร่องรอยของการถูกทำร้ายบนร่างกายของเธอรอยช้ำจางๆที่คอ และรอยแผลเป็นเล็กๆบนข้อมือพัดยิ่งรู้สึกโกรธแค้นคนที่ทำร้ายเธอ แม่หญิงจันเริ่มเล่าเรื่องราวของเธอให้พัดฟังด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เธอเล่าว่าเธอถูกขุนพิพัฒน์หลอกลวงให้แต่งงานด้วย เพราะหวังในทรัพย์สมบัติของเธอ เมื่อแต่งงานกันแล้วขุนพิพัฒน์ก็เริ่มแสดงธาตุแท้ออกมาเขาเป็นคนเจ้าชู้ขี้เหล้า และชอบเล่นการพนันเมื่อแม่หญิงจันขัดขวางเขาก็จะลงมือทำร้ายเธอในคืนหนึ่ง ขุนพิพัฒน์กลับมาบ้านด้วยความเมาไม้เขาต้องการเงินไปใช้หนี้พนัน แต่แม่หญิงจันปฏิเสธที่จะให้เขาจึงลงมือทำร้ายเธออย่างรุนแรง และสุดท้ายก็ฆ่าเธออย่างเลือดเย็น จากนั้นเขาก็จัดฉากให้ดูเหมือนว่าเธอฆ่าตัวตาย เพื่อที่จะได้ครอบครองทรัพย์สมบัติทั้งหมดพทายกำหมัดแน่น เขาไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนที่ใจร้ายได้ถึงเพียงนี้ แม่หญิงจันบอกว่าวิญญาณของเธอไม่สามารถไปไหนได้เพราะยังติดอยู่กับความแค้น เธอต้องการให้พัดช่วยเปิดโปงความจริงและนำตัวคนผิดมาลงโทษ พัทรับปากกับแม่หญิงจันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความยุติธรรมแก่เธอ เขาถามแม่หญิงจันว่ามีอะไรที่สามารถพิสูจน์ความผิดของขุนพิพัฒน์ได้บ้าง แม่หญิงจันบอกว่ามีสร้อยคอที่ขุนพิพัฒน์ให้เธอ สร้อยคอนั้นเป็นของเก่าแก่ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของขุนพิพัฒน์ และมันถูกซ่อนไว้ในห้องลับของเขา พัทรออกจากหอสมุดด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขารู้ว่าการที่จะเข้าไปในห้องลับของขุนพิพัฒน์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะไปขอความช่วยเหลือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ กำนันเป็นคนดีมีคุณธรรม และน่าจะเชื่อเรื่องราวของเขาพัดเล่าเรื่องทั้งหมดให้กำนันฟัง ตั้งแต่การค้นพบเอกสารในหอสมุดการปรากฏตัวของวิญญาณแม่หญิงจันทร์ และเรื่องราวการฆาตกรรมที่โหดร้ายกำนันฟังอย่างตั้งใจ และแสดงความเห็นใจต่อแม่หญิงจันทร์เขารู้ว่าขุนพิพัฒน์เป็นคนที่มีอิทธิพล และการที่จะเอาผิดเขานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นได้กำนันตกลงที่จะช่วยเหลือพัด เขาบอกว่าเขาจะไปพูดกับขุนพิพัฒน์ และขอให้เขาเปิดเผยความจริง หากคุณพิพัฒน์ยังคงปฏิเสธ เขาจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด และแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองพัดรู้สึกขอบคุณกำนันเป็นอย่างมาก เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เขามีกำนันเป็นเพื่อนร่วมทาง และมีวิญญาณของแม่หญิงจันทร์คอยให้กำลังใจ เขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่หอสมุดอีกครั้ง เพื่อให้กำลังใจแม่หญิงจันทร์ และบอกเธอว่าเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะนำความยุติธรรมมาสู่เธอได้ เมื่อพัดกลับไปถึงหอสมุด เขาก็เห็นแม่หญิงจันทร์ยืนรอเขาอยู่ เธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนและพูดว่าข้าเชื่อมั่นในตัวท่าน การปลดปล่อย พัดยืนอยู่กลางหอสมุด แสงจันทร์สาดส่องลอดหน้าต่างเข้ามาเป็นลำยาว จับต้องร่างของเขาให้ดูเด่นชัดขึ้น พัดกำสร้อยประคำที่ได้รับจากชาวบ้านไว้แน่นในมือ เหงื่อกาไหลซึมออกมาตามไรผม หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความกังวลและความหวัง เขาหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามรวบรวมสมาธิทั้งหมดที่มีค่าแต่ดวงวิญญาณแห่งแม่หญิงจันทร์ พัดเริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเคารพข้าพัดมิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ท่านแต่อย่างใด ข้าเพียงแต่ปรารถนาที่จะนำความสงบสุขกลับคืนสู่สถานที่แห่งนี้ เสียงของเขาดังก้องกังวานไปทั่วทั้งหอสมุด ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังรอคอยการตอบสนองพัดค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปรอบๆตัว เขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อุณหภูมิในห้องลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ชาวบ้านได้เล่าเรื่องราวของท่านให้ข้าฟังพัดกล่าวต่อ ข้าเข้าใจถึงความเจ็บปวดและความผิดหวังที่ท่านต้องเผชิญ ข้าขออภัยแทนทุกคนที่ทำให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมาน เขาเงียบไปครู่หนึ่ง เพื่อให้คำพูดของตนเองนั้นซึมซับเข้าไปในความรู้สึกของดวงวิญญาณ ทันใดนั้นเองลมก็พัดกระโชกแรงขึ้น แสงเทียนที่วางอยู่บนโต๊ะสั่นไหวอย่างรุนแรง หนังสือบนชั้นวางเริ่มส่งเสียงดังเอียดอาด พัดรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขา มันเป็นพลังงานที่ทั้งน่ากลัวและเศร้าสร้อยในเวลาเดียวกัน ข้าขออัญเชิญเทพดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดเมตตาปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่หญิงจันทร์ให้เป็นอิสระ พัดกล่าวเสียงดังเขาเริ่มสวดมนต์ตามที่ชาวบ้านได้สอนสั่งมา เสียงสวดมนต์ของเขาก้องกังวานไปทั่วทั้งหอสมุด ผสานเข้ากับเสียงลมที่พัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งภาพของแม่หญิงจันทร์ปรากฏขึ้นตรงหน้าพัด เธออยู่ในชุดไทยโบราณที่งดงาม แต่ใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ดวงตาของเธอแดงแก่มจากการร้องไห้ ผมเผ้าของเธอรุงรังไม่เป็นทรง เธอมองมาที่พัดด้วยสายตาที่เต็มไปความเจ็บปวด พัดรู้สึกสงสารเธอจับใจ เขาเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ เขาส่งความเมตตาและความเห็นใจไปยังดวงวิญญาณของเธอ หวังว่ามันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเธอได้บ้าง แม่หญิงจันทร์พัดเอ่ยชื่อของเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ข้าเข้าใจในความเจ็บปวดของท่าน ข้าขอให้ท่านวางทุกสิ่งทุกอย่างลงและเดินทางไปสู่สุคติภเถิด แม่หญิงจันทร์มองมาที่พัด ดวงตาของเธอเริ่มอ่อนโยนลงเล็กน้อย ราวกับว่าเธอได้รับรู้ถึงความปรารถนาดีของเขา เธอค่อยๆยกมือขึ้น ราวกับจะสัมผัสเขา แต่แล้วเธอก็หยุดชะงัก ค่าเสียงของแม่หญิงจันทร์แผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ข้าไม่สามารถพัดรู้สึกใจหายวาบ เขากลัวว่าพิธีกรรมของเขาจะไม่สำเร็จ เขากลัวว่าแม่หญิงจันทร์จะต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาพยายามรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี ส่งความเมตตาและความเห็นใจไปยังดวงวิญญาณของเธออย่างต่อเนื่องท่านทำได้แม่หญิงจันทร์ รพัฒน์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ท่านเข้มแข็งกว่าที่ท่านคิดวางทุกสิ่งทุกอย่างลง และปล่อยวางอดีตเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเถิด ในที่สุดแม่หญิงจันทร์ก็ค่อยๆหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอ ร่างกายของเธอเริ่มสั่นเทิ้มอย่างรุนแรง ราวกับว่าเธอกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง จากนั้นร่างกายของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นเพียงแสงสว่างสีขาวที่ส่องประกายเจิดจ้าแสงสว่างนั้นค่อยๆ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็หายลับไปในที่สุดความเงียบเข้าปกคลุมหอสมุดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นความเงียบที่สงบและอบอุ่นพัดรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง พลังงานที่เคยปกคลุมสถานที่แห่งนี้ได้หายไปแล้ว หอสมุดกลับคืนสู่ความสงบสุข พระพระถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เขามองไปรอบๆตัว สังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติแสงเทียนกลับมาสว่างไสว หนังสือบนชั้นวางหยุดส่งเสียงดังเอียด อาจเขาเดินออกจากหอสมุด ทิ้งความทรงจำอันลี้ลับไว้เบื้องหลัง เมื่อพัดเดินทางกลับ เขาได้แต่หวังว่าแม่หญิงจันจะได้ไปสู่สุคติภพ และไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป เขาขอบคุณชาวบ้านที่ให้ความช่วยเหลือ และสัญญาว่าจะเก็บเรื่องราวทั้งหมดนี้ไว้เป็นความลับตลอดไป